เลี้ยงมาปีกว่าเกือบ2 ปีแล้ว ก็ถือว่ามีที่มีตั้งบ่ ไว้ได้ล่ามให้มัน นั่นนะ
ครับ
นิดๆน้อยๆ
คลิปนี้จะพามาดูควายของลุงทองสูนนะครับ เห็นแกบอกว่าแกอยากจะ ปล่อยแล้ว เนื่องจากว่า
มีอะไรอยู่
ป้าสำลี สุขภาพร่างกายไม่ดีไม่มีคนเลี้ยงช่วย สายพันธุ์หยังครับนี่
อยู่
ลุงไอ้สายพันธุ์หยังนี่
ลูกเงินอุทัยลูกสาวเงินอุทัย
เงินอุทัยเป็นบ่
ครับ
ตัวแม่เลยเนาะ
ตัวแม่อยู่ นี่อะไรอยู่
ตัวเมีย เงินสายเงินอุทัยวะดิ
ลูกสาว
ลูกสาวเงินอุทัย
ครับ พอมันคือเงินอุทัย
อ๋อพอเงินอุทัย ตัวเมียเนาะ
เมีย
โอ้สวยงามนะครับ
อายุ 2 ปีกว่า
สวยงามอายุ2 ปี 2 ปีเศษๆเนาะ
ครับ
โอ้ตรงตามตำราเลยนี่สายพันธุ์เนาะ งาม เงินอุทัยนะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ท่านใดสนใจนะครับผม ตัวนี้เป็น ควายนะครับหรือว่ากระบือเนี่ยสายพันธุ์ เงินอุทัยนะครับ กระบือหรือว่าเป็นควายสวยงามครับ นี่ครับ สวยงาม ตัวเมียเนาะ2 ตัว ครับ เนี่ย ผสมแล้วยังครับตัวนี้ยังเนาะ
ยังว่าท่าน มันขึ้นแต่ว่าท่านแน่ใจว่ามันดีน่าไปมันเลยล่อจังไงมันขึ้นไปทับได้เลย
อ๋อ ผสมนี่เอาไปทับเลยบ่
เอา เอิญพ่อมาเอิญพ่อเขานั่นทับ
อ๋อเอิน
3,000 กว่าบาท
พอมาทับเลย3,000
เขาก็ลั่นตี3 เทีย
ครับ
ลั่นตี3 เทียติด
ตัวพ่อนี่อยู่ไสครับตอนนี้อยู่ใกล้ๆนี่บ่
พอมันก็อยู่ในฟาร์มบ่ไอ้ยังอ่ะซื้อมันอ่ะ ฟาร์ม บ้านนี้ตั้งอยู่นะ
ครับ ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยตัวนี้กับตัวเดียวกันบ่
ตัวนี้มัน
ตัวนี้สายพันธุ์อย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับ
มีอะไรอยู่
ตัวนี้เลยครับตัวนี้คือกันบ่
อันนี้ไอ้มาจากตั้ง ไอ้เก้าเจริญ
เก้าเจริญ
ครับ
เก้าเจริญตัวผู้คือตัวเมียครับตัวเมียกัน
ตัวเมียคือกันอยู่อะไรอยู่
ตัวเมียเหมือนกัน ตัวเมียเหมือนกันโอ้สวยงามสวยงามสวยงาม
อยู่
สวยงามครับตัวเมียเหมือนกัน ตัวนี้เก้าเจริญวะที
ลูกสาว
ลูกสาวเก้าเจริญ อายุนะครับซ้ำกันบ่
ฮะ
อายุ2 ปีกัน
อายุ2 ปีกว่าเพื่อน
2 ปีเศษๆเหมือนกัน นี่ครับ เป็นแพ็คคู่เลยนะครับเนี่ย
ครับแค่คู่เลย
แพ็คคู่เลยตัวเมียทั้งคู่นะครับเป็นกระบือ พันธุ์สวยงามนะครับลุงทองศูนย์
แต้มแก้มจ้ำ สูง138 40นี่แหละ
ลักษณะเด่นยังก่อนครับนี่พันธุ์นี้ <coughs> ลักษณะเด่นเขาไหม
เด่นเนี่ยคือความสูงความยาว
สูงยาว
สูงยาวแล้วก็ ข้อปากเข็ง
อ๋อข้อปลาแข็ง
หางนั่นแหละ ครับผม
นี่ครับ
อยู่ได้อยู่
นี่เนาะสูง
โดด
ขนาด2 ปียังสูงเลยเนาะ เนี่ยขนาด2 ปียังสูงแล้ว ถ้ามันเป็นแม่พันธุ์ได้นี่เนาะ นี่ที่
แม่พันธุ์ได้สบายเลย
โอ้ยสบายเลยนี่สูงครับ ตัวนี้เก้าเจริญ ตัว
ลูกสาว
ลูกสาวเก้าเจริญ ตัวพุ่นลูกสาวยังก่อน
ไอ้อันนั้นเงินอุทัย
ตัวพุ่นไอตัวพุ่นลูกสาวเงินอุทัย ลูกสาวเก้าเจริญกับลูกสาวตัวนี้ลูกสาวเงินอุทัยนะครับ เป็นกระบือสวยงามนะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โทรมาสอบถามลุง ทองศูนย์แล้วก็ป้าสำลีได้เลยนะครับผมถ้าสนใจที่จะ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ สำหรับฟาร์มที่ต้องการกระบือสวยงาม
ราคาพูดกันได้
นะครับราคาที่คุยกันได้นะครับก็คุยกับลุงทองศูนย์โดยตรงได้เลย
พร้อมทับพร้อมทับมันขึ้นหลายเทื่อแล้วล่ะ
อ๋อ
พร้อมทับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่ามันขึ้นเบาขึ้นหนัก
อ๋อทับไปแล้วเป็นบ่ครับนี่
ยังบ่ทันทับ
อ๋อยังบอลทับ
ขึ้นรอทับแต่ว่าบ่ทันแน่ใจว่ามันขึ้นเบาขึ้นนั่นนะ
อ๋อรอทับนะครับทีนี้รอผสมพันธุ์เนี่ยรอ เรียก พ่อพันธุ์มาทับได้เลยนะครับ ทั้งสองสายพันธุ์เลยเก้าเจริญกับ ยังก่อน
เอื้อนอุทัย
เงินอุทัยนะครับ เก้าเจริญกับเงินอุทัย
ลูกสาวคน
ลูกสาวเก้าเจริญกับลูกสาวเงินอุทัยนะครับสวยงามไอ้กระบือสวยงามทั้งคู่เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ
ไปละไป
เบอร์ของ ลุงทองสูน แล้วก็ป้าสำลีนะครับ พิกัดนะครับผมพิกัดที่ บ้านโสกม่วงนะครับตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ